นี่นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับใครก็ไม่รู้นะครับ ถือสไนกำลังเลงซะด้วยนะครับแหม
ใช่ไหม
ยังไงครับ อย่างนี้ตีครับตีล่วงครับล่วง แคนอะไรวะ ว้าแป๊บ เฮ้ยระวังมันนอนหมอบอย่างนี้
เอามีดแทงเย็ดแม่งเหอะเอามีดแทงจับจับจับ
ตัดให้ขาดเลยจับจับจับอีอีอี กูปัดใส่ปิ้นเลย
แม่งร่วมแทงที่ไผ่ไม่เอาปืนกลยิงมันแม่งโคตรเร็วเลย
เอ้
อุ้ยอุ้ยได้เห็นวีได้แล้วเห็นวีได้แล้ว
ยโดนยิงโดนยิง
ว้าวยิงเลยตะ
เอ้าพี่มาขวางลูกกระสุน เห็นวีได้แล้วเห็นวีได้แล้ว
ไอ้เหี้ยกำลังหมอบ ตายยัง
กูรักเพื่อน
ยัง
กูรักเพื่อนกูอยากให้เพื่อนโดนยิง
ไหน
กูบวกสาม
เต็มหน้ากูเลย
กูบวกสามเลย พี่ไปเห็นต้นไม้พุ่งข้างหน้าแล้วป่ะเนี่ยพี่
เห็นเดี๋ยวหาขอยิงมัน
นั่นแหละอยู่ในเนี้ย อุ้ยโดนยิงแป๊บโดนยิงแป๊บ
ยิงกูก็ปิวเลยแม่งขา
เฮ้ยนะอุ้ยอยู่ตรงเขาตรงเขา
แม่งยิงกูปิวเลย
เข้ามา
เติมเลย11ใช่11 18
18 18
โอ้โหยาเหมือนจะมีเยอะ มันอยู่ไหนนะ
ทางล่องน้ำตัวหนึ่ง
ลองนับเราจะเห็นโกงโอ้โดนยิงเงี้ยโดนยิงเงี้ย โอ้ยมีเลือดยิงบุก
ปิว
กูขำแป๊บ
กูว่าเสียวปูงเขาหน้าเลยเต็มเลย ไฟแลบ มันเป็นการสร้างสถานการณ์ ทำให้เรารู้ว่าเราไม่ใช่พวกเดียวกัน
อ๋อ ล่วงเฮฟวี่ล่วง
วีเอสอยู่ขวาวีเอสอยู่ขวา ไปเก็บของเลยเดี๋ยวพ่อของไม่ให้อยู่
ไม่พี่ผมยิงเฮฟวี่ตรงปากร่องน้ำล่วงไง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่
ไม่มีวีเอสตัวหนึ่ง
ไปเก็บ เดี๋ยววิ่งไปเก็บตรงปากร่องน้ำอ่ะ
แคนแดงแคนแดงที่ผมเห็นน่ะเฮฟวี่ยิงแคนแดงไป เก็บเสร็จกูดิสนะ
ไปเก็บของนั่นเหรอ
ก็รอพี่ท็อปมาเก็บอะ
เดี๋ยว
ตอนนี้หา VSS ก่อนหา VSS ก่อนหา
เก็บของใคร
VSS ไม่เจอ
กูรักเพื่อนไม่อยากให้เพื่อนโดนยิงโดดขวางหน้าแม่งเลยตุ้ม
แม่งยาเหลือ3
ไปอยู่
นัด VS ยิงโอ้ย VS ยิงคนเบา เจอยังทำ
มันยิงผมอยู่มั้ง M1 เนี่ย
มันยิงจากฝั่งซ้ายประมาณเหมือนบนเขา
หน้าเอเมโล
ใกล้ๆน่ะ
ไอ้ห่าเอ้ย
พี่ท็อปรีบไปเก็บของแล้วมาช่วยไปพี่ไป
ปิวเลย
แม่งกูยิงปุ๊บโอ้โหเมื่อกี้โดนด้วย ถ้าไปดูในคลิปนั้นเนี่ยผมอัดคลิปตั้งแต่ตอนที่เราฟันน่ะ
จริงป่ะเวน
อยู่ไหนทำ
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วต้นไม้ต้นไม้
ไม่มีสไนช่วยวะตัวนี้